ลงพื้นที่ไปดูสดๆจากจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าการปะทะกันรอบนี้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาเลยชาวบ้านในพื้นที่เองก็อยู่ที่ศูนย์อพยพมาตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากรวมถึงติดตามเหตุการณ์อย่างใจจดใจจ่อนะคะไปติดตามการรายงานสดกับคุณเกียรติชัยบุญราโสค่ะ
ครับ คุณก้องพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เข้าสู่วันที่ แปด แล้วนะครับสำหรับการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ต้องบอกว่าผู้คนที่ศูนย์อพยพเองก็เฝ้ารอแล้วครับว่าวันไหนที่พวกเขาจะได้กลับเข้าบ้านแต่ถึงอย่างไรนะครับทาง ชาวบ้านเองก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารว่าอยากจะให้จัดการให้เบ็ดเสร็จเพราะไม่อยากจะต้องอพยพมาอยู่ในสภาพลักษณะนี้อีกครับให้คุณผู้ชมได้ดูที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ต้องบอกว่าศูนย์นี้ผู้คนนั้นมาทำการกางเต็นท์ใช้ท้ายรถกระบะท้ายรถอีแต๊กอีแตนเนี่ยนะครับในการที่จะหลับนอนหุงหาอาหารกันซึ่งแม้ว่าทางศูนย์เองจะมีการ ประกอบอาหารให้อยู่แล้วแต่ทางชาวบ้านเองก็ต้องการที่จะหุงหาอาหารกันเองในลักษณะนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูว่านี่คือความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่มีการกางผ้าใบกางเต็นท์กันเพื่อที่จะหลับพักผ่อนนะครับส่วนชาวบ้านที่อยู่ที่นี่เองก็เฝ้ารอวันที่จะได้กลับบ้าน อยากกลับบ้านยังแม่
อยากกลับแล้วค่ะ
อยากกลับแล้วแต่ยังกลัวสถานการณ์อยู่
ค่ะ ยังกลัวสถานการณ์มันยังไม่สงบค่ะ
อืม อืมอยากให้เขาจัดการให้มันเสร็จเสร็จ
อยากอยากให้เขาเจรจาให้มันจบจบไป แต่เจรจาไปมันไม่จบอีกอ่ะ
อืม
มันก็เดือดร้อนพวกแม่อีก
อืมเพราะฉะนั้นก็ เอาง่ายๆต้องให้กัมพูชาเข็ดหลาบถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม ลำบากไหมแม่อยู่ตรงนี้นี่
ลำบากค่ะแต่มันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอกเพราะเราเราเคยลำบากมากกว่านี้แล้วอันนี้แม่ว่าไม่ค่อยลำบากหรอกก็มีอาหารการกินให้เราสามมื้อก็พอใจแล้วค่ะ
อืม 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 ครับก็ให้เขาจัดการให้มันเสร็จ
อ่า ใช่ค่ะแม่อยากให้เขาจัดการให้มันเสร็จเสร็จไปเลย
ครับ อืม
จะได้ไม่ต้องให้พวกแม่พวกพี่ๆน้องๆลูกป้าพี่ป้าน้าอาเดือดร้อนอีก
ครับ
เหมือนอย่างญาติของแม่อย่างนี้ก็ดูที่มันเสียชีวิตตรงเนี้ยเออเขาก็เสียใจ
อืม ฮะ เอ่อเล่าเล่าให้ฟังหน่อยแม่หมายถึงญาติเสียชีวิตนี่คือยังไงครับ
แกได้ยินเสียงปืนแล้วแกก็อายุมากแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเก้าสิบสองค่ะ
อ๋อ แล้ว เสียชีวิตที่ศูนย์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะเสียชีวิตที่ศูนย์ว่าเมื่อวานก็เอาไปพนักกิจที่วัดบ้านซีโคแล้วก็
อืม
ฝากอัฐิหลวงพ่อไว้ก่อนขอให้เหตุการณ์มันสงบแล้วก็ค่อยเชิญอัฐิแก
ครับ
ไปอยู่ที่บ้านเราค่ะ
ครับ
อยู่ที่พนมดงรักค่ะ
อ๋อ
เออ
คุณยายตกใจเสียงกระสุน
ใช่ค่ะคุณยายแกตกใจเสียงกระสุน อย่างเงี้ยก็แกก็อายุมากด้วย
เสียชีวิตที่ศูนย์เลย
ใช่ค่ะ
เสียใจด้วยนะครับผม
ค่ะ
อ่ะนี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นคุณยายอายุ เก้าสิบสอง ปีต้องช็อกแล้วก็เสียชีวิตคาศูนย์อพยพจึงชาวบ้านจึงอยากจะให้ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับขณะเดียวกันชาวบ้านด่านหน้าอีกหนึ่งหน้าที่ที่จะต้องให้กำลังใจนั่นก็คือชรบนะครับภายในหมู่บ้านที่อาสาออกขอลาดตระเวนเวรยามดูแลทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงให้กับชาวบ้านเช่นเดียวกับชรบท่านนี้ครับที่มาดูแลวัวให้กับชาวบ้านซึ่งพบว่าวัวนั้น เป็นแผลติดเชื้อที่บริเวณจมูกครับและยังไม่มียารักษาเข้ามาในพื้นที่เนื่องจากจุดนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับจึงอย่างไรก็ตามนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ได้มีการประสานงานที่เกี่ยวข้องเร่งนำยารักษาโรคสำหรับสัตว์เลี้ยงและยาสามัญประจำบ้านมาให้กับชรบในพื้นที่เรียบร้อยแล้วหลังพลโทวีรยุทธ์ลักษิณแม่ทัพภาคที่สองครับมีคำสั่งด่วนให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งตรวจสอบให้ความช่วยเหลือผู้นำชุมชนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอาสาสมัครครับรวมถึงประชาชนที่เข้าพื้นที่เสี่ยงเพื่อดูแลชาวบ้านด้วยครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือวันที่แปดที่ชาวบ้านเองต้องอพยพและแน่นอนนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับข้อมูลที่น่าตกใจนั่นก็คือมีคนชราและก็ผู้เฒ่าผู้แก่เจ็บป่วยรวมถึงเสียชีวิตภายในศูนย์อพยพแห่งนี้เนื่องจากว่าบางครั้งบางช่วงยังคงมีเสียงปืนดังขึ้นมาถึงศูนย์อพยพแห่งนี้แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลและที่ปลอดภัยนะครับอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้พวกเขาอยากให้ครั้งนี้เป็นการปะทะครั้งสุดท้ายและไม่อยากให้กัมพูชาแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทยต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคืออย่างที่บอกว่าทางคุณดอนที่เรานำเสนอข่าวไปอ่ะนั่นเป็นผู้เสียชีวิตโดยตรงจากเหตุการณ์ที่มีการปะทะแต่ยังมีชาวบ้านอีกหลายท่านที่เสียชีวิตทางอ้อมอย่างเช่นผู้เฒ่าผู้แก่ที่เสียชีวิตอืม
คนที่ไม่ไหว ตัดสินใจไปก่อน
ค่ะ
ก็ความจริงไปดูทางเพจ Army Military Force ก็จะมีการอัปเดตสถานการณ์เช้านี้เนี่ยนะครับว่าแต่ละพื้นที่กันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โพสต์แรก หกโมงครึ่งบอกสถานการณ์หลายแนวรบทหารไทยทุกเหล่าทัพ พร้อมด้วยทหารพรานและตชดยังคงต่อสู้รบทหารกัมพูชายังดุเดือดยังมีเสียงปืนใหญ่ปืนคอจรวดดังต่อเนื่อง โพสต์ต่อมาคุณผู้ชม หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีบอกช่องบวกอานม้าน้ำยืนอุบลช่องจอมกาบเชิงพนมดงรักสุรินทร์ภูมะเขือกันทรลักษณ์ศรีสะเกษยังเดือดทหารไทยโต้กลับด้วยปืนใหญ่ปืนคอปรส เสียง เสียงระเบิดดังสนั่นไกลหลายกิโลเมตรเออ โพสต์ล่าสุด หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแนวรบตราดยังคงเดือดนาวิกสรฟรีคอนผนึกกำลังรบทหารกัมพูชาบนภาคพื้นพร้อมซาโวปืนใหญ่ปืนคอถล่มตำแหน่งผู้รุกราน ด้านเรือรบหลวงยังคงระดมยิงปืนเรือสนับสนุนภารกิจนาวิกโยธินจากทะเลเดินหน้ายึดคืนดินแดนไทย นะครับก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะเบาลงแต่อย่างใด
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ